ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาในภาคเหนือของประเทศไทย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเปรต วิญญาณเร่ร่อนที่ถูกสาปให้มีชีวิตอันทุกข์ทรมาน ชาวบ้านต่างเล่าขานกันมานานเกี่ยวกับการปรากฏตัวของเปรตในหมู่บ้าน ความเชื่อที่ว่าเปรตคือวิญญาณของผู้ที่ทำบาปหนักในอดีตชาติ ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต่างหวาดกลัวและพยายามหลีกเลี่ยงการทำบาปครับ คืนหนึ่งในฤดูฝน ฟ้าแลบแผลบปราบ และฝนตกหนักทำให้หมู่บ้านตกอยู่ในความมืดมิด ไฟฟ้าดับทั่วทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันอยู่ในบ้านอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา และเสียงฟ้าร้องที่ดังไปทั่วทันใดนั้น มีเสียงร้องโหยหวนที่ดังขึ้นจากป่าที่ล้อมรอบหมู่บ้าน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และความเจ็บปวด ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงนั้นต่างรู้สึกขนลุก และกลัวว่ามันอาจเป็นเสียงของเปรตที่เคยเล่าขานกันมา รุ่งเช้า หลังจากคืนที่มืดมิดและน่ากลัวนั้นชาวบ้านบางคนออกมาตรวจสอบบริเวณรอบๆหมู่บ้าน พวกเขาพบรอยเท้าขนาดใหญ่ที่มีลักษณะยาวและบางเหมือนกระดูกเท้า รอยเท้านั้นนำไปสู่ป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป นายสมัยหัวหน้าหมู่บ้านตัดสินใจเรียกประชุมชาวบ้านเพื่อหารือเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเล่าถึงเสียงร้องในคืนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน และเสนอให้มีการสืบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราอาจต้องหาคำตอบว่ามันคืออะไร และทำไมถึงมาอยู่ในหมู่บ้านของเรา นายสมัยกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นายสมัยพร้อมกับชาวบ้านบางส่วนที่กล้าหาญตัดสินใจเดินทางเข้าไปในป่าที่อยู่ล้อมรอบหมู่บ้าน พวกเขาติดอาวุธและอุปกรณ์เพื่อป้องกันตัว ขณะที่เดินลึกเข้าไปในป่า บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป ต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมท้องฟ้าจนไม่เห็นแสงแดด ทำให้ภายในป่ามืดและเงียบสงัด ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงร้องโหยหวนอีกครั้ง เสียงนั้นดังขึ้นใกล้ๆ และทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุก นายสมัยตัดสินใจเดินไปตามเสียงนั้น จนพบกับเงาร่างสูงใหญ่ที่ดูเหมือนมนุษย์ แต่ลักษณะผิดปกติครับ เงาร่างนั้นปรากฏเป็นเปรตที่สูงเท่าต้นไม้ ร่างกายผอมบางเหมือนกระดูก มีขนาดใหญ่โตเกินมนุษย์ทั่วไป เปรตมองมาที่ชาวบ้านด้วยสายตาเศร้าสร้อยและทุกข์ทรมาน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ นายสมัยถามด้วยเสียงที่พยายามเก็บความกลัวไว้ เปรตไม่ตอบแต่ทำท่าทางเหมือนจะขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านบางคนเริ่มสวดมนต์ และท่องคาถาเพื่อขับไล่เปรต แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีผลอะไร เปรตยังคงอยู่ตรงนั้น ไม่หายไปไหนครับ หลังจากการเผชิญหน้ากับเปรต นายสมัยตัดสินใจหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาพบว่ามีบันทึกเก่า เกี่ยวกับประวัติของหมู่บ้าน ในบันทึกนั้นกล่าวถึงการสาปแช่งของวิญญาณที่เคยถูกทำร้าย และถูกฆ่าอย่างโหดร้ายในป่าแห่งนี้ ชาวบ้านในอดีตได้ทำพิธีกรรมบูชายัญ เพื่อให้วิญญาณเหล่านั้นสงบลง แต่ดูเหมือนว่าจะมีวิญญาณบางดวงที่ยังคงมีความทุกข์ทรมาน และไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้ครับ นายสมัยตัดสินใจทำพิธีเพื่อช่วยปลดปล่อยวิญญาณของเปรต เขาเรียกพระสงฆ์จากวัดใกล้เคียงมาช่วยทำพิธีสวดมนต์และอุทิศบุญกุศลให้กับวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน ในคืนที่ทำพิธี ชาวบ้านต่างมาร่วมกันสวดมนต์และอธิษฐานขอให้เปรตได้ไปสู่สุคติครับ ขณะที่พิธีดำเนินไป เสียงร้องโหยหวนของเปรตก็เริ่มเบาลง และในที่สุดก็หายไปครับ หลังจากพิธีสิ้นสุด ชาวบ้านรู้สึกได้ถึงความสงบสุขที่กลับคืนมา ไม่มีเสียงร้องโหยหวนในคืนที่มืดมิดอีกต่อไป นายสมัยและชาวบ้านต่างรู้สึกขอบคุณพระสงฆ์และบุญกุศลที่ทำให้วิญญาณของเปรตได้ปลดปล่อย หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาและสงบสุขอีกครั้ง เรื่องราวของเปรตกลายเป็นบทเรียนให้ชาวบ้านรู้จักการเคารพและรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ ไม่ทำบาปและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเมตตาครับ